เราถือว่าโอเคบ่มีหยังหลายเนาะมีแต่ว่าเราเมื่อยย้อนอาการขาดเลือดจำเป็นต้องได้ใส่เลือดเนาะ
โอเค อ่ะมามามา ใครอยู่ได้แลมโบ้มาเนี่ยอุ่นใจอยู่พี่น้องเอ๋ยเนาะเรากล้ามใหญ่อ่า
เรามีปัญหาอ่ะ
อ่าอ่า
ร้อยร้อยมารักษาที่นี่ร้อยเนาะเพราะว่ามันนี่ก็
ไปเอาเลยคอยเด้อคอยเด้อ
นี่แบบรถไม่เอเย็นอยู่พี่น้องเลย
อ่า
มันไม่
โอ้คักคักคัก
เอาเอาเอาพี่ตีไปพี่บอก ไปขึ้นไปซอยแล้วเนี่ย
เอาพี่น้องเนาะเปิดคลิปเปิดภาพมากะนี่แหละพี่น้องเลยหลังจากแลนใต้แลนเหนือแลนหน้าแลนหลังเนาะกะมาหาทางแม่น้องวีก่อนเนาะพอดีทางตอนนี้หน่วยกู้ภัยเฮากำลังเดินทางกำกำลังเดินทางจะมาฮอดแล้วพี่น้องเลยเนาะตอนช่วงบ่ายๆพี่น้องเลยใช้เวลาสามชั่วโมงเนาะเราเดินทางกับพอดีลงไปอีกสามชั่วโมงช่วงก่อนค่ำนะก่อนจะถึงห้องแพทย์ห้องหมอกับพี่น้องเลยเนาะเอาวนกับกระเพาะกับขึ้นน้ำแน่บาดในพี่น้องเลยแสบมาขู่เนาะเอาก่อนอื่นนะพี่น้องเด้อกราบทักทายสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมู่เพื่อนกันบัดสุขุสุขคนสบายดี เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจบุญเบิดทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวบุญ สาละวันเด้อขอบุญขอบคุณขอบมุกขอบใจเนาะพอวันดีจันทมาลีแม่บรรทมพี่น้องเอ๋ยเนาะแล้วก็ทางแม่ทวันลัดแล้วก็หลายๆท่านพี่น้องเอ๋ยเนาะที่สมทบกันเข้ามาขอบุญคุณขอบมุกขอบใจให้ได้บุญได้กุศลได้หลายเด้อซอยให้ทางน้องวิเพิ่นแม่น้องวิเพิ่นให้ตลอดปลอดภัยให้แข็งแรงให้ดีกว่าเก่าหลายกว่าเก่าแฮงดีพี่น้องเอ๋ยเนาะก็สิได้อ่าภาคภูมิใจเนาะในการช่วยเหลือดูแลรักษาคนเจ็บคนป่วยเนาะได้บุญได้กุศลได้หลายพี่น้องเอ๋ยเนาะทางบุญเองในนามสะพานบุญก็สิให้เฮ็ดดีที่สุดเนาะในการดูแลแล้วก็เอาใจใส่เนาะอ่าของการดูแลเคสนี้เนาะสำหรับแม่น้องวิเพิ่นพี่น้องเอ๋ยเนาะตอนนี้บุญก็สิมาจ่ายเนาะค่าหวานค่ายาเนาะที่ใส่เวลาอยู่คลินิกนี่เนาะทั้งแพทย์ทั้งหมอเพิ่นเบิดไปเท่าใดเดี๋ยวสิไปพูดคุยโอ้ลมกับทางท่านหมอเพิ่นเนาะอ่าสิเบิดไปเท่าใดเนาะเดี๋ยวไปลงไปชมกันพี่น้องเลยเนาะไปพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งนำกันอ่านี่เนาะทางบ่าวบุญวันปลากำลังสิมาคือกันเนาะอ่าสิเดินทางลงไปคือกันเนาะ สบายดี อ่า <laughs> อ้ายเดี๋ยวรถเพิ่นสิมาแล้วเนาะเดี๋ยวให้เพิ่นเอาขึ้นรถเลยรถตู้
โดยโดย
รถกู้ภัยเลย
ก็คือเนี่ยเฮาเว้าแหละสภาพของเพิ่นยังบ่ถึงขั้นว่าร้ายแรงมีแต่เพิ่นเมื่อยซื่อๆเนาะใส่อันนั้นล่ะพาไปเลยก็ได้บ่เป็นหยังได้
โดย โดย แม่น โดย โดยโดยมีแต่ให้ทางอ้ายแพทย์ทางหมอเพิ่นเขียนใบอ่า
น้ำทรงบ่
หมอใบนำส่ง ต้องต้องเขียนบ่ต้องต้องใส่เขียนเนาะ
บ่ตัวนี้บ่บ่เขียนก็ได้เนาะเพราะว่าตัวนี้บ่ได้ออกจากห้องหมอนะ
บ่เขียนก็ได้เนาะ อ่าโอเค
มีแต่ว่าเอาใบกวดเขาเจ้าว่าคลินิกตัวนี้แล้วเขาเจ้าว่าขาดเลือดเนาะยื่นผลกวดให้เขาเจ้าแล้วแล้วเขาเจ้าสิรู้เด้อ
อืม อืมโดยแล้วก็ค่ารักษาเนาะที่
โดย
ให้เราสิจ่ายเลยกันนะ ประมาณจักมื้อเนาะเดี๋ยวจักบิลเดี๋ยวให้แพทย์หมอเบิ่งรายเงินก่อนเนาะจักหน่อยเฮาย่างออกมาจ่ายเด้อ
โดยโดยโอเคได้
เด้อ อ่า ใช้ ผู้น้องผู้ชายเพิ่นบ่ได้มาบ่ซักแพ
มามามากัน
เออเพิ่นอยู่ไสล่ะ
ซื้อแนวกินก่อน
ไปซื้อ
ฮะ
ผู้ใดสิไปนำแน่ผู้ใดสิไปนำ
เอื้อยในกับบาลมโบ
เจ้า
เอื้อยป้า
อ๋อ
เจ้ากับเรมโบ้บ่
คนนั้น แม่
ป้าเพิ่นผู้นั้นบ่ได้ไปเนาะโอ้ดีแล้วอันเปลี่ยนแล้วนี่
เมื่อแล้วให้เมื่อแล้ว
อืม
เราเราเมื่อย
เพิ่นนอนบ่บัดนี้
นอนกินข้าวอิ่มแล้วก็นอน
ได้ได้กันเราก็ยังลงแล้ววะ
อืมแม่นเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
ดีใจได้เห็นเอ่ยเห็นน้องฮะ
ผู้ดีเลย ได้อันเอื้อยผู้นี้โอเคอยู่เราเราโอเคอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะอืม
อืม อ่า
เพราะว่าในรายการ ผัวอยู่บ้านบอกเจ้าลงโลด
อืม
อืม
เจ้าเบิ่งนอน
อืมอืม
ลมโบลงสองนอก
เออ
อืม
โอ้ดีแล้วดีแล้วเนาะลงสองไอ้น้อง
โดย
เลย
ไปเบิ่งลาว เนาะไปใส่เลือดใส่ยางอยู่พุ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
เลย
เพราะว่าคลินิกเพิ่นนี่จะบ่มีสิทธิ์ใส่เลือดได้เนาะอืม
อืม อืม
นอน
นอนใช้สายแลมโบ้ไปทางใดซะ
ไปสื่อตามระหว่างเงานอนอยู่ก็บอก
เอ อ เออ
ไปสื่อโลด
ซื้อแนวกินก่อนเนาะ
เลย
อืมอืมอืม
อันกินไปสื่อเลยสื่อเขา
เดี๋ยวไป
กำลังถ่าคลินิกเพิ่น
อืม เดี๋ยวไป
อันนั้นทั้งถ่าอันนั้นอยู่
จ่ายค่ายามันก่อนใช้ไปหน่อย
ถ่าอัน อันหน่วยกู้ภัยเนาะเอ่อเพราะว่าเฮาก็บ่กล้าไปนั่งรถ
ได้แล้วพอ จ่ายค่ายาแล้วถ่ายก่อน ได้แล้วบ่เอ้ย
อ่าห้าสิบใจก็แล้วแต่
แม่น
อันสามมือเนาะยังบ่ได้จ่ายนะ
ๆแม่นสามมื้อ
อ่า รวมทั้งหมดนั้นสามล้านกับหนึ่งแสน สี่พันกีบเอาสามล้านหนึ่งแสนก็ได้
สาม สามล้านหนึ่งแสนเนาะ
แม่นต้องเขียนอยู่เนี่ยเลย
เออ
ตัวนี้อันตัวเมื่อวานตัวมือเมื่อวันที่ ที่สี่ที่ห้า
เออ
นี่ที่หกอันนี้
อ่าแล้วก็บิลที่ทางบ่าวจันทร์เพิ่นมาจ่ายรอบก่อนหนึ่ง
อ่าเพิ่นเอาไปเบิดเหรอ
เอาเอาไปแล้วบ่
แม่นแม่นเพราะว่าจ่ายของงวดได้แล้วก็เอาไปเอาไปเบิดได้บ่ได้ปะไว้นี่หรือว่าอยากได้อีกบ่
เออ เออ เฮ้อหาบ่เห็นบิลตัวนั้นเอาให้เราอีกได้บ่
อ่าบิลของวันที่เท่าไหร่
บางทีแต่เนาะน้องเพิ่นมาตอนนี้ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราเบิ่งก่อนเบิ่งที่เท่าใด
งามอยู่แล้วเดี๋ยวเขาจะ
อ่าโอเคเดี๋ยวเรามาจ่ายให้เดี๋ยวเบิ่งบิลก่อนเพราะว่าหาบิลตัวนั้นบ่เห็นพี่น้องเพราะว่าเราจะเก็บข้อมูลแล้วก็รวบรวมว่าเราใช้จ่ายค่ารักษาน้องวีเพิ่นไปเท่าใดนั่นพี่น้องเนาะเดี๋ยวรอถ่ายแป๊บนึงพี่น้องไปเบิ่งก่อน เอา บ่าวแลมโบ้ เตรียมแล้วบ่
โดยเยี่ยมละ
สบายดีสบายดี ไป เล่นสวรรค์ เคยไปแล้วบ่สวรรค์
เคยไปละอย่าไปละเด็กๆเด้ออย่าไปที่นี่ละ
อยากไปบ่โอเค อ่า กาพูดแล้วไปสู่ถึงช่วงบุญช่วงเฮือ
โดย
อ่าถึงยามบุญพอดีเลย บุญออกพรรษาสงเฮือคนหลาย อ่าเพื่อละพาไป เบิ่งน้องน้ำแน่เอื้อยแล้วเนาะเอื้อยเนาะ
โดยเอ้ย
อ่าเอื้อย อ่าแม่น้องวีเพิ่นเนี่ยเป็นเอื้อยของไอแลมโบ้เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ได้เอื้อยเอื้อยเอื้อยป้องน่ะเมื่อแล้วบ่
เมื่อแล้ว
อ่าเปลี่ยนกันกับเพิ่นแน่เนาะเพิ่นก็มาอยู่หลายมื้อแล้ว
โดยเปลี่ยนเป็นละ
เออไปหามื้อเช้าเนี่ยไปพูดเข่าบ่ไปไส
ก็ไปหาหารับหารับจ้าง
ไปรับจ้างเนาะมื้อเท่าใดรับจ้าง
มือชนะ
มื้อแสนห้าเนาะ
โดย
เออเอาขอบุญกะ สิลองเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะค่าใช้จ่ายเบิดไปเท่าใดเนาะ โลโอโอล่มกับแม่ทวัลรัตน์เพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าก็เข้าใจทางบอยลำโบเพิ่นต้องหาเช้ากินค่ำ ต้องไปหารับจ้างเพื่อเอาเงินมาซื้อข้าวเนาะ
โดย
อ่าส่วน เรื่องนั้นน่ะ เดี๋ยวเฮาจังว่ากันเนาะ
โดย
เรื่อง อ่าค่าใช้จ่ายซื้อข้าวซื้อน้ำเจ้าเด้อ
โดย
เอาบุญสิเบิ่งทางแม่น้องวิก่อน
โดย
เนาะถ้าว่าเหลืองบประมาณ ค่าใช้จ่ายรักษาแม่น้องวิเพิ่นนี่ มันสมมาพระควรเหลือส่ำใดก็สิซอยซื้อข้าวให้เจ้านำ
โดย
เด้อ
โดย
เพราะว่าต้องเข้าใจบาลโบเพิ่นนำให้น้องบุญเข้าใจเนาะ แล้วก็ให้ละอ้ายละโบเข้าใจเฮาคือกันเนาะ
โดย
ว่าเฮาต้องรักษาแม่น้องเจ้าให้ดีที่สุดก่อน
โดย
เนาะเพราะว่าเพราะว่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็อยากซอยเนาะอยากซอยน้องเอื้อยเจ้านี่แหละเนาะ
โดย
อ่า มีแต่ว่าเกิดแก่จะเป็นทุกๆทุกๆครอบครัวเนาะ อ่าเฮาอันที่ควรปาเฮาก็ปาก่อนเฮามาเบิ่งกันก่อนเนาะ
โดย
อ่าชีวิตคนสำคัญกว่าเด้อ่าเนาะ
โดยชีวิตคนสำคัญกว่าละกันไปไกล
อ่า อืม กินตำท่าเห็นเจ้าว่าอยากกินตำเจ้าหน่อยรถมาน่ะไปเลยได้นี่
อ่ะกินเลยละกินอยู่รถเลยละ
เออ กินรถเลยบ่
<laughs>
<laughs> เอ้ยโอ้ยอย่าว่าง่วงนอนเนาะ
เออ
อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะง่วงนอนอยากกินตำพี่น้องแล้วก็มาแต่ตอนเที่ยงถูกบ่
โดยมาแต่ตอนเที่ยงแล้วนะ
อืม พอบุญไปหาอยู่หั่นแหละทั้งทั้งเมียจะว่าเจ้าไป รับจ้างพี่น้อง
โดย
อ่า โอเคนั่งถ่าแป๊บนึงเด้อ
โดย
เดี๋ยวบุญจ่ายเงินให้แม่นางวีเพิ่นอยู่นี่ก่อน
โดย
แล้วก็สินำเพิ่นไปเติมเลือด
โดย
เพิ่นขาดเลือด อ่าตัวอยู่นี่บ่มีพี่น้องเราต้องไปแขวงสะหวันนะเขต
โดย
อ่ารถหน่วยกู้ภัยเพิ่นมาแต่สะหวันนะเขตผมเพิ่นสิมารับ รถตู้
โดย
อ่าเดี๋ยวนั่งเมื่อน้ำเอื้อยเด้อ
โดย
อ่าน้ำน้องพี่น้องสองคนเนาะเมื่อเนาะ
โดยสองคน
อ่าครั้งแรกที่เมื่อสะหวันนะเขต
<laughs> ครั้งแรก
อ่าอ่าอ่าโอเคฟังเบิ่งเมื่อกะ จักสิอยู่จักมื้อแหละเนาะกะสิบ่รนปานใดที่พี่น้องเบิ่งตามอาการของเพิ่นเนาะ
โดย
อ่ากะสิประมาณสามมื้อสี่มื้อแหละเนาะ สัมประมาณนั่นแหละพี่น้องเอ้ย อ่าเบิ่งอัตราการเพิ่นแล้วก็ สิพาเพิ่นมาหรือว่าจังได๋ก็ติดตามเบิ่งกันอีกเทื่อนึงเนาะยังบ่เอาเว้าไปหลายพี่น้องเลยเนาะเอาโอเครอหากันเด้อ
เนาะ
อ่า ฮะพี่น้องเอ้ย ค่าใช้จ่าย อ่าเบิดไปเท่าใดเนาะ ฮะ มาแล้ว ยังยัง ยังกำลังมา เราอุ้มดันปลาเพิ่นก็สิมาสมทบพี่น้องอะเนาะ สมทบงบประมาณเนาะ อ่าบ่ฮู้ว่า จ่ายไปมื้อนั้นวันที่หยังเนาะ เดี๋ยวสิถามทางลุงจันทร์อีกเทื่อนึงพี่น้องเนาะ อ่า เดี๋ยวเราเบิ่งก่อนเด้อ ตกวันที่เท่าใดเด้ ความจำบุญก็ลืม อืม
สี่
วันวันวันที่เท่าไรก็บ่เพิ่งเข้ามาน่ะ จื้อได้บ่ อ่าวันที่
สาม
สามบ่
แม่นบ่
วันที่สาม วันที่สามเบิ่งให้แหน่ อยากได้บินคืนน่ะนะพี่น้องเพราะว่าทางลุงจันทร์
วันที่สามมือเดียววะหรือว่าหลายมื้อ
ว่า มื้อมื้อ มื้อช่วงแรงๆดอกวันที่สามตอนแรงเข้ามา
แล้วแล้วมีแต่มีแต่เป็นของวันที่สามบ่หรือว่า
แม่นแม่นแม่น
วันที่สองที่หนึ่งก็เสีย
บ่บ่มีแต่วันที่สาม
กวดผลกวด
โดย
มีมีมีบางที
พอเลย
Không, tôi xem lên để xem xét nghiệm chứ.
อืม
Bốn cuột này, tôi lên lượt lượt này.
ได้
วันที่เสาเจ็ดlà
อืม
สองจุด
สองจุดห้าสองอ่า
ห้าเออ นี่นี่ นี่นี่ต่ำหลาย
อืมต่ำหลายตัวนี้
เดี๋ยวที่
เออแม่
หนึ่งหนึ่ง
เช็คเบิ่งก่อน
มือตัวนี้น่ะมามาใหม่เลยมาใหม่ตัวนี้น่ะมามา มาใหม่ มาใหม่น่ะ
กำลังไล่เบิ่งอยู่
สามเจ็ดสามสิบมันลุกลุก
อืมลดลงตลอดเนาะ อันนี้พ้นเลือดกวดมาพี่น้องต่ำลงตลอดกำลังหาบิน
ตัวที่ข่อยนั่นบ่
มาให้เราปิ้นออกมาใหม่
สองสองล้านหกแสนเจ็ดสิบเจ็ดพัน
อืม
มือน่ะ
อันสองสามมือแม่นบ่ตอนนั้นบ่แม่นมื้อเดียวเด้
เหมือนมือเดียวว่าสองสามสามมือเนาะ
แม่นสามมื้อ สามมื้อเพราะว่าเราขึ้นมามื้อแรกเด้
อืม อันนี้แม่นค่าใช้จ่ายของนี่เนาะล่าสุดนี่เนาะ
อ่าของวันที่เท่าไหร่วันที่ห้า
<coughs> วันที
ที่สี่ที่ห้าที่หก่สามมื้อ
หก อ่า
นั่นเลยพี่น้องเพราะว่างบประกันกับ
วันที่ห้า
อ่าทางแม่ อ่าทิกแม่
วันที่ห้าวันที่สี่
พออัมพรเนาะ
รวบรวมกันอยู่นี่เนาะ
กับแม่ทิกเพิ่นถือว่า เบิดเรียบร้อยแล้วพี่น้องมีแต่ทาง อ่า บ่าวบุญเพิ่นจ่าย ค่าใช้จ่ายก่อนเนาะ มีแต่โทรโทรเบิ่งหน่วยอันผู้ไปได้เพิ่นคือ
จ่ายแล้ว จ่ายแล้ว โอเค ยอดรวมอยู่ใช่ก็
เพื่อนจะเป็นยังไง
อ๋อ อ่า สามล้านหนึ่งแสนสี่พันเนาะ
สามล้าน
อ่า วันที่ห้าวันที่หก วันที่สี่ห้าหกเนาะวันที่สี่ห้าหกสามมื้อพี่น้องตกอยู่สามล้าน หนึ่งแสนสี่พันอ่าจ่าย อ่าสามล้านหนึ่งแสนเนาะโอเค ก็ถือว่างบที่แล้วน้องบุญน่ะห้าล้านพี่น้องห้าล้านหลังจ่ายมานี่สามล้านปลายก็ตกอยู่เหลือประมาณสองล้านกว่าๆ เนาะ
แม่นแหละบินตัวมือก้อนนะเป็นสองล้านหกแสนเจ็ดสิบเจ็ดพันกีบแม่นวันที่สอง ที่หนึ่งที่สองที่สามเนาะเดี๋ยวพาแยกบินมา
เลย เลย เดี๋ยวผมจ่ายตัวนี้ก่อน อืม โอนหน่อยเนาะเดี๋ยวเนาะ สามล้านหนึ่งแสน นี่แหละ สามล้านหนึ่งแสนโอนจ่าย โอเค โอเคอันนี้มาวุ่นจ่ายเรียบร้อยเนาะวันที่สี่ที่ห้าที่หก อ่าส่วนวันที่สามวันที่หนึ่งวันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามทางลุงจานจ่ายไปแล้วฮะ โอเคเป็นยังไง
อาทามอยู่เป็นปีเลย
ฮะ
ครับ
เดี๋ยว
อันนี้ของวันที่หนึ่งเออวันที่สาม วันที่สองบ่
ที่สอง บินของลุงจันจ่ายผมก็จะเขียนเป็นของลุงจันจะมองงกัน โอ้ยขอบใจ
ถ้าว่าบ่เห็นบิลมาเอาในของ
ได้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  ผลกดเลือด โอเคขอบใจหลายเด้อโดยโดย เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย แม่นแม่น กำลังรถหน่วยกู้ภัยมันมา อืม อ่ะเดี๋ยวให้ทางบ่าวบุญกำลังเบิ่งอยู่พี่น้องเอ้ย อ่า
อ่าโอ้ว่าตัวเองเมื่อยย่ำบาดนี่
เจ้าเมื่อยบ่
เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวบุญ
อืมโดยสบายดีสบายดีเนาะ
อ่า เริ่มกันได้ไหมเนาะ
โดยเมื่อคือกันเนาะ
อ่า
มาบ่ทันเห็นกับเพิ่นเต้นได้เมื่อกี้เปิด
อืม เออเราเต้นได้กันนี่นะ
มาเต้นอีกแล้ว
เออเปิด
เปิดแล้วเต้นแล้วได้ขนาด
เปิดเพลงเราเต้นอยู่แต่ว่า
โอ้ยองเศร้าเลยเห็นข่อยตกอกตกใจสองมื้อเลยเห็นข่อยตกใจเจ้าเด้อ
เออ เนาะ
อ่า
อ๋อ โดย
มาวันนี้ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสก็คืออยู่พี่น้องเอ้ย
อืม อ่า มาอันว่าใส่สายสโลมมันห่วย
เปิดเพลงให้เราเต้นอีก
อ่า
ดิเนาะ
อ่า
มันจะปานใดได้ตัวน่ะ
อืม
อ่า
เดี๋ยวส่งถามหน่วยกู้ภัยมันก่อน
โดยโดยให้เจ้าเคลียร์ค่าใช้จ่ายเบิดเท่าไหร่ได้กี่นี่
เบิดสามล้านหนึ่งแสนวันที่สี่ที่ห้าที่หก
สามล้านหนึ่งแสน โอ้สองสามมื้อแล้ว
อ่า แม่นสองสามมื้อ
อ่า อ่าอ่าอ่า
อ่าวันที่หนึ่งที่สองที่สามนะทางลุงจันทร์เป็นจ่าย
โดย
ไม่แห้งบ่
อืมอืม
เปลี่ยนกัน
ไม่แห้งบ่
อืม
โดย
<laughs> อ่า
โดยเพิ่น
เดี๋ยวค่อยไปส่งถามหน่วยกู้ภัยก่อนเด้อ
โอเคโอเคเนาะ
เด้อเด้อ
อ่า ลอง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 
อ่าเฮามาฮอดเฮามาฮอดคลินิกแล้วเด้อ
อ่าคลินิกในขามหัวบ๊อบไม่บอก
บ่บ่บ่อยู่คืออยู่ข้างหลังอ้ายนี่ เฮาเห็นรถเจ้าอยู่
อยู่ไหนล่ะ
อยู่กลับกลับขึ้นมาทางเซโปนพี่แหละเอ้ยทางสวรรค์พี่
อ๋อโดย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 
อ่าอยู่อ่าใกล้ตลาดมาหนึ่งอะนะอยู่ขวามือเอออยู่ซ้ายมือ
อ๋อ
โดยโดย
โอเคโอเคเดี๋ยวไป
โดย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  อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยเพิ่นกำลังมาเนาะอ่ารอถ่าก่อนแป๊บนึงพี่น้องเอ้ย อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ทาง หน่วยกู้ภัยเฮาเนาะกำลังเดินทาง มาฮอดแม่นบ่รถตู้สีขาวนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ รถตู้สีขาวนั่นคือสิแม่นแล้วแมบๆมานี่ อ่า ซีเมนขั้นนี้แหละ เริ่มเริ่มเลย ศูนย์สองสามสี่
ไปออกมาแล้ว
เห็นคันใหม่ยักษ์นี่เนาะ
อ่า โอ้สบายดีสบายดี โอ้ย
รถคือคือเก่านี่เนาะ
เขาปูช่วยเรือมาใหม่
โอ้
อ๋อ
โดยโดยสบายดีล่ะ
สบายดี
หมายความว่าอยู่พื้นที่นี่ก็มีหลายคันจะแล้ววันนี้เนาะ
เป็นสาม
สามคัน
ตอนนี้ก็ได้มาหมง สองเดือนก่อน
เลยตรงนี้ก็ได้เนาะ
ยังยัง
ยังไม่มีฮะ แต่แต่รถซื้อ
แล้วละมีแต่ว่าสภาพร่างกายเราถือว่าโอเคไม่มีอะไรเนาะมีแต่ว่าเราเมื่อยย้อนอาการขาดเลือดจำเป็นต้อง
มามามา
ใส่เลือดเนาะ
ใครอยู่ในลำโบมาอุ่นใจอยู่พี่น้องเนาะเรากล้ามใหญ่ อ่า
เรามีปัญหาอ่ะ
อ่าอ่า
มารักษาที่นี่ร้อยเนาะ
เลิกคอยเด้อคอยเด้อ
นี่เรารถไม่เอเย็นอยู่พี่น้องเลย
อ่า
มันไม่
โอ้คักคักคัก
พี่พี่ปินปินตัวไปทางผมก็ได้
เอาเอาเอาตีนมาพี่บอก
ไม่ขึ้นไปซอยแล้วเนี่ย
เอาตีนมาพี่ เออ อย่างนักเนี่ยได้บัดนี้พอเรามีสิ่ง
มันมีขาแล้วกับมีสิ่งที่นักอยู่เนาะ แต่ว่าเราตั้งช่วงรถรถตัวเราขาดเลือด
โอ้เย็นดีเนาะ เย็นเย็นเย็น ใครอยู่ดอกพี่น้องอากาศมีแอร์อยู่เนาะเดินทางอยู่หน่อยเราเมื่อยปันได เหยียดเอาขาเหยียดออก
ไปสองคนพี่น้องเลย
อ่าไม่ได้เปลี่ยนกัน
กับป้าเพิ่น คืออยู่ป้าคนนี้เพิ่น
แต่ทายโมเมนต์แนวว่าให้น้องชายนะ
อ่า ได้ได้
ให้นักเบา
ป้าพี่นั่นก็เข้าใจกับป้าเนาะ
ไปก่อนชาวแพ้ขอบใจหลายเนาะที่ดูแลมาตลอดพี่น้องเลยเนาะ <laughs> สองทิศกว่าเราอยู่นี่พี่น้องเลย เดี๋ยวจังรอเบิ่งน้ำกันติดตามมึงในคลิปเด้อว่าอาการมันเป็นไงแน่เด้อฮะ
ค่าใช้จ่ายเพื่อไหร่
เกือบ สีขาวเศร้าเด้
เอาเอาเอาอยากให้ดีให้เศร้าเนาะ
ดีเศร้า
โอ้ย ง่ายแล้วกับทีมงานมาสามคนเก่า น้อยแล้วก็
โซเฟ่ด้วยอ่ะ
สามขั้นมา
สามขั้นเลย
เบอร์กูไพ่บ่มีมี เดี๋ยวแป๊บนึง ไอ้อายศ แพ้เพิ่นขอเบอร์ขอเบอร์เนี่ยเบอร์เจ้า
สอง ฮะ สองสามสองสี่ สองสองสองสี่ ก็ภาษาอังกฤษได้ โอ้ภาพผู้เวีย ได้คือกัน
ว่าทางทางนี้เพิ่นแบบว่าเพิ่นก็มีผู้ป่วยนำส่งมาเวียด เนาะ ได้คือกันเราอ่ะพี่น้องเนาะ ก็ยังไง ทั่วประเทศนะเนาะ
โอเค
นอกประเทศก็ได้
แต่ตามหลังกันมากับพอดีสามคันทั้งรถรถหน่วยกู้ภัยพี่น้องเนาะรถรถป่ารถบ่าวบุญ สาละวันเนาะแล้วก็รถหน่วยกู้ภัยพี่น้องเนาะ อ่าสาม
เจอ เจอเซปูน
ตื้นตันพี่น้องเนาะว่าจะเป็นอะไรเนาะ มันอยากตามนำ ตายอย่างไรพี่น้องเนาะคือความ เอาซอยคนหรือคนคนหนึ่งจากเขาดีนะพี่น้องเนาะ บุญกา ซอยดีสุด สุดความสามารถของบุญเองในนามสะพานบุญเนาะ
ไปพี่น้องมีแต่ว่า
ไอ้ที่เดินฝากเบิ่งแล้วนี่เด้อ
โอเค
พอเราเมื่อย พอได้เครื่องบินนะ เราพอใส่เครื่อง ช่วยหายใจกับใส่
มีมีมี คันละเมื่อยนะ โอ้เขาเอาใส่
พ่อกันอยู่มอไซค์ เนาะ นี่อยากโทรหาได้เด้อ เพราะว่า ไอ้แต่ทั้งลูกครับ เรื่อยคนนี้อยู่นี่เนาะ
โอเคสนับสนุนเนาะ
ไปมีแต่ตามคนกันเมื่อนี่แหละเนาะสมมติก็จะตามคนกันเมื่อนี่แหละ อ่า
รับแต่นอนแหละพี่น้องเลยเพราะว่า ใส่ยา
แต่ว่าคันว่านั่นก็ใช้ที่แล้ว
แม่นแม่นเวลาเมื่อยน้ำทางเขาจะต่อหกสี่ใส่
<laughs> บายหมอพะแน่บอกหมอพะแน่เออ
สู้สู้สู้โยนสองนิ้วโยนสองนิ้ว
อ่า
เออ
สู้สู้สู้
สู้สู้สองนิ้วแล้ว ไปแล้วไปแล้วเนาะ อ่าแข้งขาแล้วก็มีชิ้นมีหนังขึ้นลายเลย
คาดว่าจะชั่วโมงหอดนะ
ไว้สุดสองชั่วโมงครึ่ง
ประมาณนั้นเนาะ
สองชั่วโมงครึ่งเลย สามชั่วโมงนะ
ช่วงนี้ก็จะโมงเลยนี่เมื่อก่อน
สองโมงสามโมงยัง
สามโมง
ประมาณสี่โมง
สี่โมงห้าโมงเนาะ
แม่นห้าโมง
ห้าโมงแรง
พอดีงาม
โอเค สู้ๆเด้อ
สู้ไป
โอ้หมอพุ่นเด้อ
ตะกี้จอยคนนี้
แม่น หนังหนังหุ้มกระดูก
จะให้อ้ายเห็นเบิ่งในคลิปก็ได้บ่ได้
ย้อนหลังไปก่อน
อันนี้เรามีชิ้นมีหนังขึ้นไหม
ตีตัวเลย มาในเวทีหมดเลย
เนี่ยรู้สึกท่าเดียวเลย
ตาเดียวเลย มีแฟน
เดี๋ยวผมจะว่า
ขาดแต่เราขาดแต่เลือดอย่างเดียวเนาะตอนนี้นะ
ไปไปโอเคเดินทางไป พอกันอยู่เด้อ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  สบายดีสบายดี
ระวังหลังให้
เด้อเด้อ
มาซะเนาะ
ไปโอเค โดยโดย
เอามาไปจับให้ได้
อ่าเดี๋ยวทางบาบุญวันป่าสีสมทบเติมพี่น้องเนาะ โดย
เป็น เงินทาง แม่ใจดีอยู่ทางฝั่งไทยเนาะ
ไปโอเคพี่น้องกบุญก็จะได้ขออนุญาตเดินทางบาดนี้ครับดูกับล่างตามก้นหน่วยกู้ภัยไปก่อนบาดนี้พี่น้องเนาะจะได้พบพอกันในคลิปหน้าคลิปนี้ก็ อยู่ดีมีแห้งเบิดสุขุทุกคน สบายดีและสวัสดีนะพี่น้องเด้อไปไปมันค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย